ที่นี่ วัดโพนชัย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย มีพิพิธภัณฑ์ผีตาโขน ซึ่งเปิดให้เข้าชมฟรี พิพิธภัณฑ์ผีตาโขน ภายในก็จะมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับผีตาโขน ทั้งผีที่ดูสวยงาม และผีที่ดูน่ากลัว เข้ามาศึกษาเยี่ยมชมกันได้ และด้านข้างก็จะมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นก็จะคล้ายกับจุดเมื่อกี้นะครับ อยู่ภายในวัดโพนชัยเช่นกัน ก็จะมีบอร์ด ข้อความนิทรรศการ เกี่ยวกับผีตาโขน หลังจากนั้นก็เข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปในพระอุโบสถหลังเก่า หลวงพ่อองค์เก่า สีทอง จิตรกรรมฝาผนังเก่าที่งดงาม ไม้แกะสลักเก่ารูปเทวดา หลังจากนั้นก็ไปดื่มกาแฟ บรรยากาศดีครับที่นี่ เป็นร้านกาแฟร้านข้าว และก็มีของที่ระลึกเกี่ยวกับผีตาโขน แต่ที่ผมชอบมากก็คือ มันจะมีลำธารไหลผ่าน เป็นทั้งร้านกาแฟ เป็นทั้งบ้านพักอาศัย สุดฟินเลยครับ